นี่บ่อเดิมที่ทำไว้นะครับ ตื้น ไหนๆก็ลอกแล้วก็อ่ะรื้อทำใหม่เลยนะครับ ขนาดของบ่อจะลึกจะใหญ่เนี่ย จะลึกหรือจะใหญ่เนี่ย เราต้องดูปริมาณน้ำนะครับ ปริมาณน้ำทั้งหมดที่ไหลลงมาเนี่ย เราต้องการระบายขนาดไหน ถ้าลึกและใหญ่ก็จะระบายได้เร็วนะครับ น้ำก็จะขังระบายได้เร็ว แต่ถ้าตื้นเนี่ยก็จะระบายช้าหน่อย อันนี้เราทั้งทั้งน้ำหลังคานะครับ น้ำหลังคาบ้าน แล้วก็น้ำทิ้ง จากในครัวนะครับ หินเต็มไหม หินเต็มไหมหินเก่าอ่ะ ได้ใช่ไหม